หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะคือพ่อปู่ชีวกเรามีพระพุทธศาสนายืนยาวมาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะว่าท่านดูแลทั้งพระพุทธองค์นะคะพระอรหันต์ทั้งหมดในช่วงสมัยพุทธกาลนะคะการขอพรจากพ่อปู่ชีวกคือสิ่งที่เป็นความเป็นมงคลที่สุดเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราก็ได้ผ่านในช่วงของคำว่าโควิดมาแล้วแล้วก็มีโรคระบาดอื่นๆที่เตรียมหลังจากนี้ฝุ่นนะคะอากาศมันก็ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแย่อยู่แล้วหลายๆคนนะคะรู้เลยว่าคนในครอบครัวเจอคำว่ามะเร็งเหมือนกับการป่วยแบบปกติเลยไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะรักษายังไงนะคะมันก็เลยมองว่าการขอพรในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมีหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะคือพ่อปู่ชีวกนะคะที่ท่านรักษามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะเรามีพระพุทธศาสนายืนยาวมาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะว่าท่านดูแลดูแลทั้งพระพุทธองค์นะคะพระอรหันต์ทั้งหมดในช่วงนั้นมันก็เลยถือว่าการขอพรจากพ่อปู่ชีวกคือสิ่งที่เป็นความเป็นมงคลที่สุดเลยค่ะวันที่สามสิงหานี้นะคะเป็นวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้านะคะซึ่งเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีมากๆนะคะไปก็เลยจะประดิษฐานนะคะองค์พ่อปู่ชีวกนะคะที่วัดโพแตงใต้ค่ะตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะคะจะมีงานตั้งแต่การบูชาพุทธาภิเษกเทวาภิเษกแบบครบเซตขอฝากนะคะทุกคนเลยนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะขอให้เดินทางมาร่วมนะคะทำพิธีบูชาพ่อปู่ชีวกนะคะทำพิธี เบิกเนตรปลุกเสกแล้วก็มีการบูชาพื้นดวงเข้าร่วมพิธีด้วยกันในวันที่สามสิงหาสองห้าหกแปดนะคะที่วัดโพแตงใต้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลของท่านนะคะถ้าท่านมาไม่ได้แชร์ไปให้ทุกคนนะคะใครว่างมาให้ครบเลยค่ะ